สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะลูกเนื้อหาการเรียนของเรานะคะ จะยังคงอยู่ในเรื่องของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ซึ่งก่อนหน้านี้เนาะเราเรียนทั้งทบทวนการบวก โดยการบวกจำนวนไม่เกิน หนึ่งพัน เนี่ย มีทั้งการบวกแบบที่บวกได้เลย ไม่ต้องมีการกระจาย หรือไม่ต้องมีการทด แล้วก็บวกแบบต้องทดจากนั้นครูออยก็ทบทวนเด็กๆในเรื่องของการลบ ซึ่งการลบนะคะ ถ้าลบแบบไม่ต้องกระจาย เราสามารถนำตัวเลขในแต่ละหลักลบกันได้ทันที แต่ถ้าเป็นการลบแบบมีการกระจายหรือมีการยืม เราจะต้องยืมก่อนแล้วก็มาลบ ซึ่งลบแบบมีการกระจายเนี่ย เด็กๆหลายคนยังคงสับสนเนาะ เพราะฉะนั้นต้องไปฝึกทำโจทย์อยู่บ่อยๆ ทำซ้ำๆลูก เดี๋ยวเราจะเก่งเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ จำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ครูออยจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของการตรวจคำตอบ ซึ่งการตรวจคำตอบวันนี้จะใช้ความสัมพันธ์ทั้งเรื่องการบวกและการลบมาช่วย เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ และจะมีให้เด็กๆทำในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ เราเรียนผ่านมาแล้วลูก แต่วันนี้เนื้อหาทบทวนนิดหน่อย แล้วก็จะลงที่แบบฝึกหัดเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ การบวกและการลบ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าครูออยมีกรอบสี่เหลี่ยมอยู่สองกรอบ ให้เด็กๆดูฝั่งซ้ายมือของครูออยก่อน ฝั่งซ้ายมือของครูออยเนาะ เป็นการลบกัน โดยมีตัวตั้งลบตัวลบ แล้วเท่ากับผลลบ ผลลบคือคำตอบของแต่ละข้อที่เราหาได้ ตัวอย่างนะคะ แปดร้อยเจ็ดสิบหก คือตัวตั้ง ลบด้วย สองร้อยสามสิบสี่ คือตัวลบ ซึ่งผลลบหาได้คือ หกร้อยสี่สิบสอง จากนั้นเราจะทำการตรวจคำตอบ โดยเราหาผลลบแล้ว ตรวจคำตอบจึงต้องเป็นวิธีบวก และการตรวจคำตอบนะคะ เรื่องนี้ครูออยสอนมาแล้ว ใครลืมวันนี้มาฟังให้เข้าใจ การตรวจคำตอบจากโจทย์การลบ ให้เราเอาผลลบที่เราหาได้ในแต่ละข้อ มาบวกกับตัวลบ แล้วสุดท้ายคำตอบจะได้เท่ากับตัวตั้ง เหมือนกับข้อนี้เลย ฝั่งซ้ายมือของครูออยเป็นการหาผลลบออกมาได้ หกร้อยสี่สิบสอง จากนั้นเราจะไปตรวจคำตอบ อ่ะ เดี๋ยวครูออยซูมให้ เราจะมาตรวจคำตอบโดยเอาผลลบมาก่อน คือ หกร้อยสี่สิบสอง มาบวกกับตัวลบคือ สองร้อย สามสิบสี่ สุดท้ายบวกกันออกมาได้เท่ากับ แปดร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งได้เท่ากับตัวตั้งใช่หรือไม่ สำหรับใครที่งงเด็กๆฟังใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูออยแทรกปากกาก่อน เด็กๆฟังให้ดีนะ วันนี้ความสัมพันธ์ในเรื่องของการบวกและการลบ ให้เด็กๆดูฝั่งซ้ายมือครูออย ฝั่งซ้ายมือครูออยนะคะ เป็นการหาผลลบในแนวตั้ง โดยตัวตั้งคือ แปดร้อยเจ็ดสิบหก ส่วนตัวลบคือ สองร้อยสามสิบสี่ เห็นไหมลูก มีลูกศรชี้ชัดเจนเห็นไหมคะ จากนั้นกรอบสีเหลืองคือผลลบ ผลลบเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราทำการหาผลลบในแต่ละข้อ โดยแต่ละข้อผลลบก็จะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับจำนวนที่เป็นตัวตั้งกับตัวลบ แต่ฝั่งซ้ายมือครูออย หาผลลบออกมาได้ว่า แปดร้อยเจ็ดสิบหก ลบ สองร้อยสามสิบสี่ มีค่าเท่ากับ หกร้อยสี่สิบสอง คือตรงนี้ เห็นไหมคะ ที่ครูออยวงสีแดงไว้ จากนั้นเราจะไปตรวจคำตอบ ซึ่งก่อนหน้านี้เราหาผลลบ ตรวจคำตอบจึงต้องเป็นการบวกค่ะ และการตรวจคำตอบเราจะต้องเอาผลลบที่ได้ก็คือ หกร้อยสี่สิบสอง มาเป็นตัวตั้งก็คือตรงนี้เลย ที่ครูออยโยงลูกศรขึ้นไปเห็นไหมลูก จากนั้นบวกกับตัวลบ อ่ะ บวกกับตัวลบ ครูออยเปลี่ยนเป็นสีส้ม นี่ตัวลบ พอบวกแล้วต้องได้เข้ากับตัวตั้งคือ แปดร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่ง แปดร้อยเจ็ดสิบหก ก็ไปตรงกับตัวตั้งพอดีใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ ใช่นะคะ นี่คือความสัมพันธ์ในเรื่องของการบวกและการลบ เดี๋ยวแบบฝึกหัดครูออยจะพาเด็กๆทำบ้าง เพื่อให้เด็กๆนั้นมองเห็นแนวทางชัดขึ้นนะคะ อ่ะ เด็กๆเตรียมเลยลูกแบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยหก สำหรับใครนะคะที่แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์อยู่ใกล้มือเด็กๆลองเปิดดูนะ หน้า หนึ่งร้อยหก มีเลขหนึ่ง เลขศูนย์ แล้วก็เลขหกนะคะ อ่ะ มาเลยลูกมา โดยก่อนที่เด็กๆจะไปทำแบบฝึกหัด ครูออยมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ ซึ่งตัวอย่างจะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยห้า แต่ถ้าเป็นหน้า หนึ่งร้อยหก จะเริ่มที่ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ และข้อ ห้า ซึ่งข้อ หนึ่ง อยู่หน้า หนึ่งร้อยห้า ครูออยถือว่าเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นไม่ได้ให้เด็กๆทำ ไม่ได้แจ้งว่าต้องทำด้วย หรือใครนะคะจะมาเอาคำตอบจากสไลด์ครูออยเนี่ยไปเติมในข้อที่หนึ่งก็ได้ เพราะว่าข้อที่หนึ่งในหน้า หนึ่งร้อยห้า เราทำไปพร้อมๆกันตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยให้เด็กๆดูตัวอย่างตรงนี้ก่อน อ่ะ ตัวอย่างนะคะจำนวน ห้าร้อยสี่สิบสอง ลบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นตัวตั้ง ซึ่งตัวลบคือ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ลบกันออกมาแล้วได้ สามร้อยเอ็ด เราอยากจะรู้ว่าถูกหรือไม่ เราตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ ซึ่งเราหาผลลบความสัมพันธ์ที่นำมาตรวจคำตอบก็ต้องเป็นวิธีบวก เพราะฉะนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวครูออยแทรกปากกาก่อน เพราะฉะนั้นเนาะการตรวจคำตอบให้เอาผลลบที่ได้ขึ้นมาเป็นตัวตั้งก็คือ สามร้อยเอ็ด เป็นตัวตั้ง จากนั้นบวกกับอะไรลูก จากนั้นบวกกับตัวลบ ซึ่งตัวลบคือ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ก็จะเห็นว่านี่ไง บวกกับตัวลบ สุดท้ายแล้วค่าที่ได้ต้องเท่ากับตัวตั้ง ซึ่งได้เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบสอง ตรงไหมคะ นี่คือความสัมพันธ์ในเรื่องของการบวกและการลบ ถ้าตรวจสอบแล้วตรงแสดงว่าเราทำถูกต้อง เราไปดูที่ข้อที่หนึ่งกันเลย ซึ่งข้อที่หนึ่งจะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยห้า ครูออยถือว่าข้อหนึ่งเนี่ยเป็นข้อตัวอย่างเลยแล้วกันเนาะ โดยข้อที่หนึ่งโจทย์ตั้งมาให้เราว่า เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ลบ สามร้อยสี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นเราทำการลบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วได้ สี่ร้อยสิบ เราอยากจะรู้ว่า สี่ร้อยสิบ นั้นตรงหรือไม่ เราทำการตรวจคำตอบค่ะ โดยการตรวจคำตอบเนาะ เราทำการลบ ตรวจคำตอบก็ต้องเป็นการบวก โดยเอาผลบวกที่ได้ โทษลูก เอาผลลบที่ได้คือตัวนี้เลยค่ะ สี่ร้อยสิบ มาเป็นตัวตั้ง อ่ะ เห็นไหม จากนั้นตัวลบยังคงใช้ตัวเดิมลูก คือ สามร้อยสี่สิบเก้า และพอบวกกันออกมา คำตอบที่ได้คือ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า จะถูกหรือผิดต้องดูว่า เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า นั้นตรงกับตัวตั้งหรือไม่ และถ้าตรงแปลว่าเราหาผลลบได้ถูกต้องนะคะ นี่คือตัวอย่าง เรามาดูแบบฝึกหัดของเด็กๆกันเลย จะเป็นในส่วนของข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ แล้วก็ข้อห้า ในหน้า หนึ่งร้อยหก เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครูออยจะพาเด็กๆทำข้อสอง สาม สี่ ห้า เด็กๆไปทำเอง ข้อสอง โจทย์ให้มาว่า ห้าร้อยสิบเจ็ด ลบ สามร้อยสี่สิบสอง เพราะฉะนั้นมาค่ะลูก มาหาผลลบค่ะ เจ็ดลบสอง เหลือเท่าไหร่คะ เจ็ดลบสอง สองอยู่ในใจนับไปอีกเท่าไหร่ถึงจะได้เจ็ด สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับไปอีกกี่นิ้วคะ นับไปอีกห้านิ้ว อ่ะ หลักหน่วยครูออยใส่ห้า อ่ะเอาใหม่ลูกเขียนดีๆก่อน หลักหน่วยครูออยใส่ห้า อ่ะเอาใหม่นะลูกนะ จากนั้นหลักสิบ หนึ่งลบสี่ หนึ่งลบสี่ได้ไหม ไม่ได้ต้องทำยังไงลูก ไม่ได้ต้องทำยังไงคะ ไม่ได้ต้องไปยืม อ่ะ เดี๋ยวครูออยใส่ห้าตรงนี้ใหม่ก่อน ไม่ได้ต้องไปยืม ยืมจากห้าเหลือเท่าไหร่ เหลือสี่ แล้วตรงนี้กลายเป็นสิบเอ็ด สี่ นับเพิ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะได้สิบเอ็ด สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นนับอีกเท่าไหร่คะ อีกเท่าไหร่ลูก อีกเจ็ด เราก็จะใส่ตรงนี้ว่าเลขเจ็ด เวลาเขียนครูออยอาจจะเขียนไม่ตรงหลักนะลูกนะ จากนั้นในส่วนของหลักร้อย สี่ลบสาม สามนับเพิ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะได้สี่ลูก นับเพิ่มไปอีกหนึ่งอ่ะ ตอนนี้ได้คำตอบแล้วคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อย่าลืมเขียนเป็นตัวเลขไทย ครูออยขออนุญาตเขียนให้ใหญ่กว่ากรอบนะคะ เพราะเพื่อนเราบางคนเรียนผ่านโทรศัพท์ แล้วจะมองไม่ชัด นี่คือคำตอบที่ได้จากการหาผลลบ เราจะไปตรวจคำตอบกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆตั้งใจนะลูก สำหรับการตรวจคำตอบเนาะ เราหาผลลบ ตรวจคำตอบก็ต้องเป็นวิธีบวก ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนนำจำนวนที่ลบผลลบเนี่ยที่ครูออยวงกลมด้วยสีฟ้าขึ้นมาเป็นตัวตั้งก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จากนั้นเอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บวกกับตัวลบคือ สามร้อยสี่สิบสอง มาลุ้นกันค่ะลูกว่าบวกแล้วจะได้เท่ากับ ห้าร้อยสิบเจ็ด หรือไม่ และถ้าได้แปลว่าข้อนี้เราถูกต้อง เริ่มที่หลักหน่วยค่ะ ห้าบวกสอง ห้าแล้วหกแล้วก็เจ็ด จากนั้นหลักสิบค่ะ เจ็ดบวกสี่ เจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ทำยังไงลูก สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง จากนั้นในส่วนของหลักร้อย หนึ่งบวกสาม หรือสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกกับตัวทดหนึ่งกลายเป็น ห้า เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้สีเขียวตรงนี้ ตรงกับตัวตั้งในเรื่องของการลบหรือยังคะ ตรงไหม ตรงนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่เราหาได้ในเรื่องของการลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในหน้า หนึ่งร้อยหก เหลืออีกเพียงแค่ สาม ข้อ คือข้อ สาม ข้อ สี่ และข้อ ห้า เด็กๆต้องไปทำเอง โดยต้องหาผลลบให้เสร็จก่อน พอหาผลลบได้ตัวลบเสร็จเรียบร้อย ก็เอาจำนวนที่หาได้ขึ้นไปเป็นตัวตั้ง เพื่อทำการตรวจคำตอบ สุดท้ายจะรู้ว่าคำตอบนั้นถูกหรือไม่ ให้ดูว่าบวกออกมาแล้ว สุดท้ายจะต้องมีค่าเท่ากับตัวตั้งในการลบนะคะ ใครงงสามารถถามครูออยได้ตลอดเวลาเลย ซึ่งเรื่องนี้เราเรียนผ่านมาแล้ว ก่อนอื่นเลย หาผลลบให้ได้ก่อน พอได้แล้วตรวจคำตอบค่ะ โดยการตรวจคำตอบใช้วิธีบวก ก็จะเอาผลลบที่ได้ไปเป็นตัวตั้ง บวกกับตัวลบที่โจทย์ให้มา สุดท้ายค่าที่ได้จะเท่ากับตัวตั้ง โอเคนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะลูกนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ